สวัสดีค่ะ มาพบช่องพายอันดามันนะคะ บรรยากาศฝนโปรยปลาย ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ วันนี้ <laughs> ฝนลินเลยนะคะ ฝนลินเนาะ อันนี้ก็น้องๆจะไปนอนแล้ว โอ้ เสียงใครร้องเอ้ย นี่ค่ะ ปุกกี้กับนาเดียเติม ต้องเดินด้วยกันนะคะ อะไรรีบไปไหนนาเดียฮะ รีบไปกินอะไร อ๋อ ไปเอาสับปะรดหรือเปล่า โน่ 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 เล่นใหญ่เลย สงสัยเสียงนี้เสียงอันดาแน่นอนนะคะ เพราะว่าฝนตก <laughs> ฝนโปรยปลายทั้งวันนะคะ วันนี้จะลงไปนอนแล้วนะคะ ไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ นู่ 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 น้องอันดามันนะคะ พ่อควานดูน้องอันดามันดีใจค่ะ
มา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 เลยมา มาเลยเลย
โอ้ นู่นจอมดื้อของเรา <laughs> อากาศ อากาศเย็นดีวันนี้นะคะ น้องเล่นเลย
มาเลยมามามาเลยเลย
ออกไปแล้ว เออ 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 ดูดีใจใหญ่เลยนะคะ ตึ๊บ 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 อู้ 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 <laughs> ดีใจ เอ๊ะ ดูขา จอมซนของเรานะคะ ดื้อมากเลย <coughs> เดินไปแล้ว เดินไปแล้ว ไปนอนแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ทางช่องน้องอันดามันด้วยนะคะ บรรยากาศตอนเย็นลงไปนอนกันนะคะ น้อง ปุกกี้กับนาเดียไปแล้ว น้องอันดาอยู่เชือกเดียว นู่นไปแล้วไปแล้ว วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ <coughs> ดูดูดูดีใจใหญ่เลยค่ะ เพื่อนไปแล้วปึ๊บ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 กดไลค์กดแชร์ทางช่องน้องอันดามันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ วันนี้ดีใจแล้วเริ่มมาแล้วค่ะ <laughs> อันดาคนเดิมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ